โอ้นะมึงไม่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะอยู่กับผมเองนะ
หนาวนะ
เป็นรถเกมวิ่ง Transformer เฮือ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมขออภัยถ้าเกิดว่ามีเสียงภายนอกรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมมาเล่นใหม่ๆกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะผมเป็นคนที่แบบ เก่งที่สุดในเกมนี้นี่ผมแล้วอะครับน้อง
รีวิวรถน้องมีนตามที่เคยสัญญากันไว้ถึงแม้น้องมีน รีวิวรถน้องมีนตามที่เคยสัญญากันไว้ถึงแม้
มาแล้วใครศัตรู ตะริวติวติว บก อาจืบเข้าว้าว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 
ที่ตรงนี้ ที่ตรง
ไม่รู้สินะ
มีที่ตรงนี้
ไม่เห็นว่าท่านผู้ชม ต้องระวังต้องระวัง ไป วันนี้ไม่อยู่แล้วไปแล้วท่านผู้ชม
น้องมินเนี่ยนะ
เฮ้ย
ฟังเสียงได้ไหม
อะไรวะ อาจืบเข้าว้าวว้าว อาจืบเข้าว้าวว้าวว้าว ทำไมมันคิว รัว
อะไรนะ
อาซา อาจึบเข้าว้าว
โลโก้อะไร นี่นะครับ จะได้สตาร์ทให้ฟังเสียงได้ไหม
วิ่งไวว่ะ
อ่าฮะสตาร์ทได้ใช่ไหม
เอาเหรอฮะฟึบ
ลองดู
อาจึบ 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 ท่านผู้ชมขอมีเสียงภายนอกรบกวนเด้อ
ประมาณนี้นะ ก็เสียงก็เนี่ยนะ
เอ้ยเดี๋ยว มันอยู่
โอเค ดับแล้ว เสียงยิ่งนะเสียงอ่ะ อ๋อ นี่นะ นี่ไง มีน้องเขาเขียนให้เลยนะเนี่ยใช้ในสนามแข่งเท่านั้น อ๋อ ก็ทำให้มันแบบว่า ในสนามนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ
จึ๊บ
นี่ไงของแต่ง อ๋อ ใช่ตอนแรกไม่ได้สี
ไม่ยิงไวอย่างวะ
อือฮึ
เราต้องเลิกให้มันอยู่ตรงนั้นให้ได้
อ๋อท่อนิดนึง
ไว้อะไรเฉย
อะไรเยอะกว่า
ไม่ได้กินหรอก ไม่เลิกใช่ไหมไม่เลิกใช่ไหม ปึ๊บ ตายซะ อยากอยู่ตรงนั้น เอือ ไม่เห็นละว่าฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อาจจะทราบมาบ้างแล้วนะครับว่า ตอนนี้พี่โบ๊ทของเราเสียชีวิตแล้วนะครับ จากการประสบ
อ๋อ ฉันเก่งกว่าเดิมเมื่ออยู่พื้นนะ
ศพพี่โบ๊ทจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ครับ ไปอำลาพี่โบ๊ทเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็กินข้าวให้โบ๊ทเป็นชิ้นสุดท้าย
มีผู้เล่นอ่ะ เป็นไงล่ะมือไวนักนะไอ้น้อง
เมื่อกี้เราไป ไหว้ศพพี่โบ๊ทมา
มาไอ่ะ เจ๊บเขาว่า แม่งไม่ไหวแล้วนะ
ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยดูแล้วก็
โอ้ ปึ๊บ ช่วยไปไวขึ้น
ร้อนด้วย ไปพร้อม
เหรอ
โอ้ไป ออกตัวดีนะอย่างนี้ออกตัวดีเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วิได้กี่วิเดี๋ยวรถออกแล้ว 9 โอ้ ไวนะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ ใครบอกท่อผมไม่วิ่งนะประมาณไอ้นี่ได้เลยแต่ตอนนั้นท่อยังไม่ดีที่สุดมันถ้าดีที่สุดมันอยู่ 9.5 วิตอนนั้น ใช่ 9.9 ต้องตอนกลางวันด้วยนี่มันกลางคืนแล้วมัน
โอเคครับผมจะไปเล่นแบบหุ่นยนต์ต่อนะครับผม
แต่ก็ออกแรงอยู่
เพื่อเป็นการแบบ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาฮะดีดนิ้วฮะดีดนิ้ว
ครับแค่800มั้งถ้าจำไม่ผิด
โอเคครับผมเริ่มมาก็ต้องแบบ
อันตรายเหมือนกันเพราะว่ามันไปด้วยความเร็วพอถึงเส้น 402 เมตรเนี่ยพี่น้อยวิ่งอยู่ประมาณ 200 กว่า
ผมก็ต้องเลือกเนาะว่าผมจะเอาสีอะไรผมเอาเป็นสีฟ้า
เบรก
สีฟ้าอะไรออ t ติมัสว่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นคลิปที่พี่น้อยแข่ง
สีเขียวไอ้นี่สีไอ้นั่นไอ้นู่น
สนามนี้เป็นสนามฝน เป็นสนามแรกที่ได้แชมป์ที่1บนโพเดียมพี่น้อยออกสตาร์ทที่3แต่จบที่1รถจับจริงๆไม่รถจับ
เอ้ ย
ตอนนั้นมิสเลอร์เป็นสปอนเซอร์
เพื่อนไปไหนวะ
ตอนนี้เป็นไม่มี เนี่ยอากาศเย็น
รถบางคันนี่ พ่นท่อ
เนี่ยมีเสียงพากย์ด้วย
มาครับตอนนี้ออก
มาพี่จบ
เพื่อนมันรอเกมเริ่มไม่ได้ว่ะ
มืดอยู่ เอาดิ โอ้ดูโอ้โหดูออกตัว
โอเคครับผมไปเล่นเกมอื่น
จาก 3ที่32นะ
เกือบ10 คันได้นะ
อันนี้เวลาครับ
ผมหาเกมที่แบบ ต่อสู้อะไรดีๆให้นะเพื่อเป็นความเร็วจะเอ้ย Among Us ว่ะท่านผู้ชม
ตรง
Among Us ว่ะ
ตรงตัวเบาๆอ่ะ
เยี่ยม Among Us ว่ะออนไลน์เลย
เอาเข้าใกล้ๆไปก่อน
ผมว่ามีคนเล่นเยอะอะแบบเนี้ย Among Us กำลังดังเลยอะเกม Among Us กำลังดังเลยท่านผู้ชม
เท่าไหร่รอบนี้
คุณจะเป็นสีอะไรอะ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วนี่ใกล้แล้วเห็นไหม ใกล้แล้วให้เขางอนไปก่อีนเอามังกรตามตามละกัน
ส แดง
นะครับทางตรง โอเค
โอ้ได้เป็น murder เฮ้ยเพื่อนเนยแบบ
กลับมา
ฉันเป็นสีแดงอ่ะเออสวัสดีเพื่อนฉันไม่ได้เป็น murder นะ
ชอบ ก็ทำให้ แข่งรถด้วยทางทีมขึ้นมาเอง
ฉันเป็น innocent
เป็นการชอบส่วนตัวแล้วก็ บนท้องถนนเนี่ยผมก็เข้าคอร์สฝึกทักษะ ความปลอดภัยการขับขี่โดยใช้
เป็น innocent ไม่มันเลยว่ะท่านผู้ชมคือแบบ
อะไร
Among Us ระดับ beta ไม่ได้เรื่อง
ได้คลิปนี้เป็นคลิปที่เข้านะครับผมเพราะว่ามีคนสนใจซื้อนะครับผมแล้วตอนนี้เขาก็ทำการโอนมัดจำมาแล้ววันนี้เราก็เลยจะต้องไปส่งรถเขากันนะครับผมที่อยุธยานะครับผมสำหรับ S1000 นะฮะก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับผมก็เลยไปอยู่กับพี่เขาแทนนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องแวะมานู่นนี่นั่นบ้าง
ขอให้ที่เสียงหายไปนะคะเพราะว่า ผมกำลังเลือกอยู่ว่าผมจะเอาแมปอีหยังเด
เรามาลองฟังเสียงครั้งสุดท้ายนะครับผม
เรามาลองฟังเสียงครั้งสุดท้ายนะครับผม
กราบสวัสดีครับน้องๆวันนี้กลับมาพบ แต่ไม่ได้เปิดทีวีเปิดทีวีสุดยอดเรา อย่างนี้รับประกันให้พี่เขาด้วยนะ
มีซอมบี้กลางน้ำด้วยว่ะท่านผู้ชมโคตรแจ่มอ่ะ
บูธ X-Max นี่คือกลุ่มตลาดของพี่นอนเลยนะครับผมก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้120 บาท
ผมขับรถไปทำกรุงเทพดอนเมืองอ่ะโหแซงรถปิกอัพปิ้วปิ้วอ่ะ
ตกใจไหม
โอ้โห แวบไปเลยอ่ะไม่เห็นรถเลยอ่ะ
แป๊บเดียวอึดใจเดียวเสียไปแล้วประมาณ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้ทุกคนครับ มาใน
เอาบวงซักเอา บวง
เพิ่นยังกินปึกเนาะ
ขออภัยที่เสียงหายไปนะคะ เพราะว่าผมกำลังเล่นแล้วผมเวลาเล่นผมก็เสียงหายไปแบบนี้แหละ
เสียงเบาครับ
มีด
เผ็ดเลย เผ็ดเด้
เพิ่นยังกินปึกเนาะ
บ่หวานคือน้ำตาล
กินพริกกับเผ็ดนะพี่น้อง
ท่านผู้ชมอย่างงงว่าไอ้อันนั้นมันเสียงผมนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเสียงของทานตะวันนะคะ ไม่ใช่เสียงผม
น้ำตาล
ให้
บ่ได้หายน้ำตาหย่อยซื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้คุณสุข โอ้ เฮียละพี่น้อง บ่ได้
มะพร้าว อันนี้อะไรเนี่ยอะไรออกมา แล้วจะออกไปล่าสัตว์ ล่าสัตว์เสร็จปุ๊บเขาก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่าสัตว์เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะไปหาสัตว์มาแล้วเขาก็จะล้มลง ล้มลงแล้วตอนนี้ของมันไม่มีจานไม่มีชาม
ไม่รอใครเขาเลยละไอ้
เขาก็เลยต้องกินในโพรงสัตว์นั้นเลย
นั่นน่ะ
ด้วยความหิว
ด้วยความหิวมันก็เลยเป็นประเพณีสืบต่อกันมาจากแต่ก่อนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์แล้วเขาก็มาทำกันกินกันตามหมู่บ้านตามงานประเพณีแบบนี้แหละใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับอาจจะเป็นภาพ เรื่องจริงนะยังทำกันจริงๆอยู่
ใช่ครับ
โอเคครับดูได้เลยครับผมเตรียมอะไรมาบ้างครับ
ตัวแรกก็จะเป็นการทุบหัวครับ
มันเป็นภาพที่ต้องบอกว่า มันคือวิถี ชาวบ้านจริงๆที่มีอยู่จริงในทางภาคอีสานนะครับหลังจากนี้เขาก็จะทำการค้อนที่หัวมันเพื่อให้มันสลบก่อนแล้วก็จะมา
อ๋อ คือผมต้องเลือกซอมบี้มาปล่อยใช่ไหม โอเค
ใช้มีด
ใช้มีดครับผมเพื่อจะเอาเลือดออกมา
เอาเลือดออกมานะดูว่าชาวบ้านเขาก็จะมารอเพื่อที่จะแบ่งเนื้อกัน
ใช่
นะครับแล้วหลังจากนี้เขาจะเอาเครื่องในออก
เอาหนังออกก่อนครับ
เอาหนังออกก่อน อ๋อ
จะหั่นเริ่ม
ไม่
อ๋อ นี่คือ
อยู่นี่
โอ้โห แล่หนังก่อนนะฮะ
ลอกหนังครับ
มือแล่หนัง
ไม่หนัง
เพราะว่าหนังนี่เขาไม่นิยมกินกันใช่ไหม
หนังก็ไม่ทิ้งต้องกิน
กินด้วยเหรอ
เอาไปตัดหนังได้ เอาหนังให้
อ๋อเหมือนหนังควาย อ๋อ
นี่ ถึงหน้าหนาวเราก็เอา
ทั้ง มะพร้าวอันนี้อะไรฮะเนี่ยอะไรออกมาแล้วตัวเดียวอันเดียวเหรอ
โอเคครับก็ขออภัยก็เสียงหายนะครับ
นี่นะ นี่
เพราะว่านี่กี่นาทีแล้วเนี่ย
อ๋อยังมีของผืดอยู่ด้วยนี่
มันครับเป็นมัน
ขอ
ไขมัน
วันนี้อ่านสักครึ่งชั่วโมงนะ
เอาดิ
ขออภัยที่เสียงหายไปนะครับ เพราะว่าทางเกมผมขออนุญาตเสียงหายเลยละกันนะครับผม
เดี๋ยว ปาดก็ได้ครับ จอดไป ปาดที่แนวก็ กินครับผม
แซ่บบ๊อบ แซ่บ โอ้ยแซ่บบ๊อบ ผมเหรอ
นี่เอาแม่แห้ง
โอ้โหเนื้อแดงๆอยู่เลยอ่ะ
เอาหอยขึ้นมาหน่อย
มันไอตัว ดูนะฮะ เนื้อเต้น
ไปแล้วจังหวะนี้
พัดหนูขยับไปลูกพัดจะปูที่น้ำหน่อย
โอ้พอดีมีเสียงไม่นอกรบกวนนะครับผม ไป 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 เอื้อ อันนี้แพน vs ซอมบี้ ผมว่าต้องเปิดห้องว่ะท่านผู้ชมไม่งั้นมันไม่นุกนะครับผม กำลังเตรียมตัว เมนูแม่งเลยครับน่าลงคราวมันน่าเบื่อครับผม พี่กี
พัด2 ทุ่มให้พี่ภูมั้งนะ
โอเค โอเคท่านผู้ชมผม เกมที่ Mini World และกลายเป็น Minecraft ได้ไง ผมอยากเล่นเกมที่ map Lucky Block อะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า map นี้ ใน ทุก map ผมเนี่ย ผมมี map Lucky Block ไหม อันนี้ไม่ใช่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  ไม่ใช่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  ไม่ใช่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  ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวผมเล่น Transformer ดีกว่าครับผม
กินไก่ต้องใช้มือ
อันนี้ผมเลือกเป็นสีเขียว ไง นั่นไง โอเคเพื่อนมันออกไปได้ไง โอเคครับ
เห็นเลย
หนึ่งเริ่ม
ซอยจุครั้งแรก
เดี๋ยวหั่นพัก
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม ผมไม่เนี่ย
มาได้จ้ะ
ท่านผู้ชมมัน
ทำไมภูชอบกินดูเขากิน
ที่ไหนแล้วมึงบอกว่าซอยมากินครั้งแรก
เนี่ยดิบนะ จะอ้วกอ่ะ
มะนาว
มากินครั้งแรก
กินเข้าไปได้ยังไง
ผมบักครับ ไม่ได้เรื่อง คุณผู้ชมครับผมจะเล่นแมปที่ผมมีอยู่ และจะเอาแมปที่มีจำนวนผู้เล่นเยอะมากเลยนะครับผมก็คือแมปอะไรก็มาอยู่ครับ เอาเลยนี่ครับเป็นแมป ที่ผมไม่คาดฝันไม่คาดกริด ว่าจะได้อ่านนะครับผม
เออ อ้าวโหแล้วกิน KFC แล้วมาสั่งดาวนี่อีกโอ้โห
มันจะออกอะ
เงินเดือนหายเงินเดือนหมดไปแล้ว
ขอไปได้มีเสียงไม่นอกก่อน เอ๊ะผมเล่นแมปอื่นดีกว่าเนาะ ผมเล่นเป็นโหมด Creative นี่ผมมีแมปของผมที่ผมสร้างมาหลายวัน
ข้าวไม่มี
นี่ไงท่านผู้ชม
พ่อ วันศุกร์
นี่
พ่อซื้อ KFC นะ
มี ท่านผู้ชม
จะ ซื้อให้พรุ่งนี้
ท่านผู้ชมบอกเฮ้ยอะไรอะอะไรของคุณน่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
เออพรุ่งนี้พ่อซื้อ KFC แต่วันเสาร์มันต้องเปิดดิแกไม่เอาตังค์ผมไปพรุ่งนี้
เหรอ
โอเคนะ
ท่านผู้ชมหันไปดูตรงนู้นครับบุ๊บ
โอเคนะ
แล้วท่านผู้ชมก็จะบอกนี่มันหมู่บ้านดีๆนี่เอง โอเคครับนี่คือหมู่บ้านดีๆหกเสีย24นี่ครับเวลา9
อืม
โมงเช้า ทีนี้ผมต้องขับ รถ เพื่อจะมาขี่เล่นนั่นเอง
พาหนูจะเอาขาไปถู
นะ
ผนังสิ
ครับผม เอาว่าแต่ผมจะทำให้มันเหมือนรถโดยเอียงก็ไม่รู้นะครับผม อาจจะ แผ่นหางอาจจะ
ก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อน1 ชั่วโมงครึ่งเลยไอตีนเปื่อยเลย นี่นะครับ
ให้มันรู้ไปสิว่าใคร
1 ชั่วโมงครึ่งโอ้โห
ใหญ่
กินแทบไม่ได้เลยเปื่อยนุ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเรียงไว้ในชามเลยนะครับ แบบนี้ ดูดปืดดู มะนาว1 ชั่วโมงครึ่งโอ้โหกินแทบไม่ได้เลยเปื่อยนุ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเรียงไว้ในชามเลยนะครับ ตีนไก่ที่ว่า นุ่มเลยนะ
ขออภัยที่มีเสียงหายนะครับท่านผู้ชมถ้ามีเสียงหายก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะเวลาเล่นเกมผมก็เสียงหายแบบนี้เนี่ยแหละครับ อาจจะเสียงหายไปตลอดเลยก็ได้นะครับก็ขออภัยถ้าเกิดว่ามีเสียงยังไงก็ได้นะครับผม ท่านผู้ชม ผมลืมไหมเนี่ยมอเตอร์
ต้มซุปเปอร์ตีนไก่
ไอเทม
รับโต๊ะ
นี่ไง
รับประทานครับ
เครื่องยนต์นิรันดร
อยากกินปลาจังเลยนะครับ
บางคนก็บอกนิรันดรอะไรพี่มันคือนิรันดร์
แบบนี้
โอเคนิรันดร์ก็นิรันดร์
มาเลยดีกว่ารับโต๊ะรับประทานครับ
โอเคครับ เพื่อ
โอเล็ก
เอ้ย village totem ผมไม่ได้ใช้
แน่นมาก
อาจืบ
พันให้ปูมั่ง
เดี๋ยวดิ อันนี้ยังไม่ถึง 30นาทีเลยนะ
คืออะไรวะ
ไข่
ครับท่านผู้ชมเพิ่ง23นาทีเองครับ
เยี่ยวหมา
ท่านผู้ชม อาจืบอาจืบอาจืบ เดี๋ยวจะติดปีกเลยท่านผู้ชม ปีกปีกปีกลอกปีก แขนหาง ปีกมา ปีกต้องมาแล้วจังหวะนี้
สถานที่เชื่อคุณ
โอ้ ท่านผู้ชม
พี่
โอ้ท่านผู้ชมปีกมันไม่ควรใหญ่แบบนี้ โอเคผมว่าปีกแค่นี้ก็พอมันก็ใหญ่พอสมควร อาจืบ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 อึ๊บ โอเคครับท่านผู้ชม
30 ปี
คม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 
30 ปี กี่จุด30.30 ปี พ่อไอ้พ่อหมดเวลาแล้ว
ยังไม่หมดครับเดี๋ยว
พัด
ท่านผู้ชมเดี๋ยว อย่างนี้เหรอ
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว
ท่านผู้ชมครับแผ่นหางมันต้องเป็นยังไง
พ่อ
อย่างนี้เหรอ โอเค อย่างนี้ก็ได้ท่านผู้ชมแล้วมันค่ะ
ให้พี่ภูได้แล้วพัดเร็ว
โอเคครับเดี๋ยวดี
พัด
โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็วางอย่างนี้ ยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ โอเคได้แล้วหรือเปล่า ผมไม่วงไม่วางแล้ว
เปิดโรงเรียน
ถ้าไม่เครียดไปได้
คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับที่วัดสุทธิสะอาดถนนนิมิตรใหม่เขตคลองสามวา
บล็อก
ได้มีพิธีฌาปนกิจ
ผู้ดูอะไร
นี่แค่เพิ่ม
ถือภาพโรเบิร์ตสายควัน
ผม จะเอาเห็น
ขณะที่บอลเชียงผู้ถือกระถางธูปเดินร่วมอยู่ในขบวน
มอย
อะไร
จึ๊บจึ๊บ
รอบเมรุ3 รอบก่อนนำโลงศพขึ้นบนแท่นพิธี
ศึกสาย
จึ๊บจึ๊บ
ศึกสายเบิร์น
ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะครับว่าในระหว่างนี้ได้มีการแสดงหน้าศพนำโดยอีทโปงลางและวงโปงลาง
จึ๊บ จึ๊บ
อีทโปงลาง
จากนั้นตามด้วยการแสดงชุดสืบสานรัตนศิลป์
อะจึ๊บอะจึ๊บ
โดยนาฏยสลัม
เจ้าพัด
พิธีฌาปนกิจ
อีทโปงลาง
พัด
เริ่มขึ้น
คือ
อยากไม่ให้พี่ภูอีก
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะให้กลับบ้านแล้ว
โอเคครับ
ภูไป ภูหยิบไปเลย
โอเค ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใคร ที่อยากดูคลิปใหม่ๆไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
จากอีท
เอาแล้วนะแล้ววันนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมาทำรถกับเพื่อนๆหรือว่าผมอาจจะไปทำใน ภาคนอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ